รีวิวกล้องถ่ายรูปเด็กรุ่น Instant Poraloid จากแบรนด์ Prince and Princess ด้านในค่ะก็จะมีเป็นตัวกล้องโพลารอยด์นะคะ สติกเกอร์ค่ะ คู่มือค่ะ กระดาษม้วนสำหรับปริ้นค่ะ สายคล้องคอค่ะ สายสำหรับชาร์จค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ตัวกล้องค่ะก็จะมีเป็น micro SD card นะคะ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบสายชาร์จแบตอยู่ด้านข้างค่ะ กดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ เพื่อเปิดการใช้งาน กล้องตัวนี้ค่ะมีความละเอียดถึง 12 ล้านพิกเซล ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้านะคะ แล้วก็เซลฟี่กล้องหลังด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังสามารถถ่ายภาพนะคะ พร้อมกับปริ้นไปด้วยได้ค่ะ ตัวกล้องยังมีฟังก์ชันการนับเวลาถอยหลังค่ะ เพื่อถ่ายภาพ หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์สีค่ะ แล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วยค่ะ กล้องตัวนี้ค่ะยังสามารถนะคะถ่ายวิดีโอค่ะแบบ Full HD ได้ด้วย และนี่ค่ะก็คือกล้องนะคะ Instant Poraloid ค่ะ จากแบรนด์ Prince and Princess นั่นเองค่ะ สามารถดูวิธีการใช้งานค่ะ เพิ่มเติมได้ที่คู่มือเลยนะคะ